โอ้โหเช้านี้ฮะ บรรยากาศแบบนี้นี่ หอมหอมฮะ ดูฮะดอกไม้สีขาวๆหอมๆ ดอกสเลเต หรือว่ามหาหงส์ นอกจากดอกจะหอมยังเป็นไม้มงคลอีก สุดจริงๆฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าๆก็ นี่แหละ จิบกาแฟสักแก้วหนึ่งแล้วก็มาอยู่กับบรรยากาศที่มัน หอมหอมชื่นใจฮะ ดอกสเลเต หรือว่ามหาหงส์ เนี่ย ความหอมทำให้เราจิตใจเราเบิกบานทำให้ เพิ่มพลังบวกให้ตัวเองแล้วเนี่ย จิตใจก็ผ่อนคลายนะ เห็นไหม อยู่กับไม้ที่เป็นมงคลจิตใจเราเป็นมงคลด้วย นี่แหละคนเรา ลองดูว่า ชีวิตของเราเราจะเลือกอยู่กับอะไร อยากจะเลือกอยู่กับสิ่งที่หอมหอมหรือว่า สิ่งที่เหม็นเหม็น สิ่งที่หอมก็คือพลังบวก ส่วนที่เหม็นเหม็นก็คือพลังลบ นะที่ทำให้เราท้อแท้ทำให้เรา เดินหลงทางผิดเสียเวลานะ ครับผมเช้านี้นะเล็กก็ถือว่ามาแบ่งปันเรื่องราวดีๆแล้วกันนะ เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานบวกพลังงานลบ การที่เราอยากจะ เพิ่มพลังงานบวกให้ ร่างกายของเราก็คือ พยายามเข้าหาสิ่งที่เป็นสิ่งดีๆนะสิ่งที่มัน ไม่เกิด ความคิดลบๆนะ เกิดพลังบวกอยากจะทำงานอยากจะมีพลังอะไรเงี้ย เดินเข้าหาสิ่งเหล่านี้ดีกว่า ก็เหมือนเราเดินเข้าหาดอกไม้นะ มาดมดอกไม้นะทำให้จิตใจเรา ผ่อนคลายทำให้เรามีความสุข แต่ถ้าเกิดเราเดินเข้าหาถังขยะเป็นไงฮะ เหม็น ต้องเบือนหน้าหนีต้องไม่มี อะไรมันเกิดพลังลบทันทีเลยนะ ไม่มีเวลาที่จะไปพัฒนาตัวเองไม่มีเวลาที่จะไป คิดหาบรรยากาศที่โรแมนติกหรือว่า ทำอะไรทั้งสิ้นมีแต่เดินหน้า เดินหนีแล้วก็เบือนหน้าหนีแล้วก็บ่นนะ นี่แหละ สิ่งที่ เป็นพลังงานบวกต้องแบบนี้ วันนี้ น้าเล็กก็จะ มาเล่าให้ฟังว่า สิ่งที่เรา ไม่ควรที่จะ ให้ความสนใจพลังงานลบๆที่เราควรจะเอาออกจากตัวเราหรือว่าหยุดสนใจนั่นก็คือ เรื่องของ ข่าวร้ายต่างๆ ข่าวเศร้าข่าวสะเทือนนะ มันฟังแล้วมันสะเทือนใจดูและสะเทือนใจ ถ้าเรายิ่งเสพมันก็ทำให้ จิตใจเราห่อเหี่ยวหมดพลังนะนี่คือพวกเนี้ย ทำให้เรา รู้สึกว่า ทำให้ มันไม่เกิดการพัฒนาในตัวเองไม่เกิดพลังบวกในตัวเอง เราฟังแล้วท้อแท้สงสารน้ำตาร่วงนะ นี่แหละข่าวพวกนี้ควรจะหลีกเลี่ยงแต่ไม่ใช่ไม่เสพซะเลยนะก็คือดูผ่านๆเพื่อที่จะให้รู้ว่าเออมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าต้องจะได้ระมัดระวังตัว เนี่ย คือบางสิ่งเราอย่าไป จมกับมันเหลือเกินนะถ้าเราเสพข่าวร้ายตลอดมันก็ทำให้เราเนี่ย จิตใจเราเนี่ย ห่อเหี่ยวลงพลังงานเราลบลงลบลงเรื่อยๆ มันไม่มีพลังบวกเลยนะ เพราะนั้นหลีกเลี่ยงซะนะอย่าไปเอาใจใส่มัน นะ เรื่องที่สองเรื่องของการบ่น บ่นนะ เช้ามาก็บ่น บ่นนู่นบ่นนี่นะ เห็นอะไรมาก็บ่น การบ่นบ่อยๆนะ มันทำให้จิตใจเราเนี่ย ยิ่งแย่ลงนะ พลังงานลบเข้ามาเต็มๆนะ มันเสียเวลา มันเสียเวลาที่จะ พัฒนาตัวเอง ลองเอาเวลาที่เราบ่นเนี่ย เอามาคิดเนี่ยหาวิธีแก้ไขทำไงจะไม่ต้องให้เราบ่นอีกทำยังไงที่เราจะไม่ไป วุ่นวายกับพวกนี้อีก นะหรือว่าไม่ ทำยังไงไม่ให้สิ่งเหล่านี้มันมากระทบสายตามากระทบจิตใจเรา ต้องหาวิธีแก้ไขนะ เพราะถ้าเราบ่น วันนี้ก็บ่นพรุ่งนี้ก็บ่น เจอเมื่อไหร่มันก็ต้องบ่น นี่แหละครับ ลองคิดหาดูวิธีแก้ไข อย่าไปมุ่งที่จะ เอาเรื่องลบๆพวกนี้เข้ามาในสมอง เรื่องที่สามก็คือเรื่อง คำพูดบั่นทอนจิตใจ มันจะมีหลายๆคนที่ คอยพูดให้ร้ายเราคอยนินทาเรานะคอย พูดขัดขวางพูดเหมือน ไม่อยากจะให้เราได้ดี หรือมีคำแนะนำที่มัน ออกในเชิงตำหนิอย่างเดียวนะ ไม่ได้หาวิธีวิธีที่จะช่วยการแก้ไขหรือว่าพัฒนา นี่แหละ ถ้าเราไปใส่ใจพวกนี้มากมายเกินไป เราก็ ยิ่ง ท้อแท้นะบางทีเราพยายามวิ่งที่จะไปทำให้เขา ถูกใจเราเขาชอบเรา มันเป็นเรื่องยาก เราพยายามมองหาคนที่ คนกลุ่มใหญ่ที่เขา ให้ความสนใจเราชอบเราหรือยังไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ดีกว่าที่จะไปใส่ใจคนที่ไม่ชอบเราเลย ซึ่งมันเป็นเรื่องยากที่จะทำให้เขาชอบเรา เพราะฉะนั้น สามสิ่งนี้ เล็กอยากจะให้ทุกคนตัดมันออกไปจากวงจรชีวิต นะ สามสิ่งนี้ก็คือที่น้าเล็กเล่าให้ฟังก็คือ ข่าวร้าย แล้วเรื่องของการบ่น แล้วเรื่องของ คำพูดของคนอื่น เราค่อยๆทำสิ่งนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ค่อยพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแล้วเราจะดีขึ้น นี่แหละ พลังลบทั้งหลายเอาออกซะ แล้วมองหาพลังบวกเนี่ยเหมือนกับดอกไม้หอมๆที่เรา ตื่นมาชื่นชมมาดอมดมกันเนี่ย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ